วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะครับอย่างที่ทราบดีนะครับว่าบริษัทอินไลน์เดิมทำธุรกิจเกี่ยวกับ stationery เครื่องเขียนแล้วก็อุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์ที่เช่นปลั๊กไฟ ก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่เราเล็งเห็นโอกาสนะครับเพราะว่าคนยุคใหม่เนี่ยมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้สินค้าที่สะท้อนความเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับเราจึงจะเข้าสู่ธุรกิจไลฟ์สไตล์ด้วยสินค้ากลุ่มแรกของเราครับก็คือเราจะจับกลุ่ม drinkware นะครับโดย drinkware เนี่ยเราวางแผนจะจับลูกค้าให้ครบทุก segment เลยนะครับโดย segment ที่เป็นพรีเมียมเนี่ยเรามีแบรนด์ SONTECO จากประเทศฝรั่งเศสนะครับส่วน segment ที่เป็น standard หรือ eco เนี่ยเราจะมีแบรนด์ Haier ในอนาคตนะครับแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือ segment ของตัวสินค้านะครับซึ่งสินค้าลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นอะไรที่มีแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้ว popular อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเลือก partner ที่มีศักยภาพในการที่จะทำลิขสิทธิ์นะครับ SONTECO ทำตลาด drinkware นะครับเพราะว่า SONTECO เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เข้าใจคนรุ่นใหม่นะครับโดยตัวสินค้าที่เปิดตัวในงานนี้อย่างรุ่น Gemini นะครับเราใช้นักออกแบบของ SONTECO เนี่ยซึ่งใช้ถึง3ประเทศนะครับผมแล้วก็ออกแบบมาเป็นตัว Gemini นะครับซึ่งมีจุดเด่นเป็นแบรนด์เดียวนะครับซึ่งสามารถที่จะดู ไทยรวมถึงสีใหม่นะครับซึ่งเป็นที่แรกในโลก รวมถึง SONTECO ครับยังมีกลยุทธ์ที่จะจับกลุ่ม segment ไม่ว่าเป็น Gen Z Gen Y ได้ดีนะครับโดยกลยุทธ์ของเขาก็คือ CMF นะครับตัว C เนี่ยคือตัว Color นะครับ Color เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการผสมสีหรือ Combination ของสีนะครับอย่างตัวสินค้าสีของเราเนี่ยก็จะใช้สีตัวถ้าเป็นเนี่ยครับ ก็จะผสมสีได้หลายสีนะครับด้วยเรื่องของตัวสีเนี่ยสามารถที่จะ mix เข้ากับสไตล์ตัวเองได้นะครับฝาทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยน adapt ได้ ตามใจเรานะครับส่วนตัว M ครับก็คือตัว material นะครับ material เนี่ยเราใช้วัสดุคุณภาพดีนะครับ 4-5 ชนิดใน1ชิ้นนะครับอย่างตัวนี้ครับตัว material เนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลส304นะครับเป็นเกรดที่ดีในตลาดนะครับแล้วก็ รวมถึงตัวของฟังก์ชันการใช้งานนะครับอย่างตัวนี้สามารถที่จะ จุน้ำได้เยอะนะครับแล้วก็มีฐานลูกค้าของ SONTECO อยู่ทั่วโลกอยู่แล้วโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะครับส่วนตัวสุดท้ายตัว F ก็คือการ finishing นะครับ finishing ก็คือการประกอบ SONTECO ให้ความสำคัญกับการประกอบนะครับแล้วก็ถือจับใช้โดยดูจากหลักสรีระของคนใช้นะครับอย่างตัวนี้ รุ่น Ariel นะครับตอนตัวนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับคือเป็น best seller เลยคือจุน้ำได้เยอะใส่น้ำได้ ครั้งเดียววันเดียวเนี่ยแทบจะไม่ต้องมากังวลเรื่องน้ำที่จะไม่พอนะครับแล้วก็เหมาะกับกิจกรรมที่เป็น outdoor ยกไปฟิตเนสนะครับรวมถึงตัวนี้ มี2ขนาดนะครับก็มีขนาดใหญ่กว่านี้แต่ทุกท่านก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของน้ำหนักนะครับเพราะว่า SONTECO เนี่ยออกแบบมาเป็นตัวสแตนเลสบางแค่ 0.11 มิลนะครับทำให้มีน้ำหนักเบาแต่ว่าเก็บอุณหภูมิทั้งความเย็นและความร้อนได้ดีครับเพราะว่าเขาทำเป็น double wall นะครับเป็นสุญญากาศครับนี่คือจุดเด่นของ SONTECO ครับที่เราเลือกครับสินค้ากลุ่ม character ครับเราจับมือกับบริษัท X&W นะครับบริษัท X&W อะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนที่มากที่สุดในโลกแล้วนะครับมีกว่า60ตัวนะครับอย่างในงานเนี่ยจะมีแคนยอนชินจังนะครับแล้วก็มีตัวดิสนีย์ที่เป็นสินค้าอมตะนะครับรวมถึงซาริโอคอลเลกชันใหม่ก็จะเปิดตัวที่งานนี้แต่ที่เราจับมือกับบริษัทนี้และทำตลาดกลุ่มลิขสิทธิ์เนี่ยครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องของตัวการ์ตูนอย่างเดียวเรายังเน้นถึงคุณภาพนะครับโดยโรงงานเนี่ยครับตัวสแตนเลสใช้เกรดเครื่องมือแพทย์316นะครับรวมถึงการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยจะทำมาเป็นโมเลยนะครับอย่างตัวหัวตัวการ์ตูนพวกนี้ครับจะทำเป็นโมเลยซึ่งจะแตกต่างจากเจ้าอื่นในตลาดซึ่งส่วนมากจะมีแต่งานสกรีนนะครับเราก็เลยเล็งเห็นโอกาสครับก็เลยเข้าสู่ตลาดตรงนี้ด้วยแล้วก็ผู้บริโภคของตลาดกลุ่ม segment เนี่ยครับจะไม่จำกัดอายุนะครับก็ไม่จำกัดอายุอย่างชินจังเนี่ยเปิดตัวปี 1990 30 กว่าปีแล้วนะครับก็ทุกคนก็ยังเป็นแฟนคลับชินจังหรือเป็นดิสนีย์อย่างเงี้ยครับก็เป็นสินค้าที่อมตะอยู่แล้วแล้วก็มีตัวละครที่สื่อสารถ่ายทอดอารมณ์ไปได้เข้ากับทุกยุคทุกสมัยนะครับสำหรับในอนาคตนะครับทุกคนจะเห็น Inline เนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำสินค้าไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะครับในอนาคตจะมีสินค้าไลฟ์สไตล์ของ Inline เนี่ยออกมาอีกหลายตัวนะครับอาทิเช่นเลยก็จะมีตัวพัดลมแบบพกพานะครับซึ่งเข้าสู่กลุ่มไลฟ์สไตล์ก็คือจะทำภายใต้บริษัท Inline เหมือนกันนะครับก็ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับฝากเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับมาชมงานนี้นะครับ The Lifestyle Opus นะครับที่ EmQuartier นะครับผมก็งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง The Mall Group ด้วยนะครับที่ ให้สถานที่นะครับแล้วก็เราก็จะร่วมมือกันในการดำเนินธุรกิจในสินค้ากลุ่มนี้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายในสินค้ากลุ่มโดยเฉพาะกลุ่ม drinkware เนี่ยนะครับเราจะมีทั้ง The Mall Group นะครับก็จะมีทั้งในเครือเซ็นทรัลนะครับมี B2S นะครับแล้วก็จะมี Nine In นะครับรวมถึงคู่ค้าต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องเขียนร้าน gift shop ร้าน gift shop ทั่วประเทศงานจัดวันนี้จนถึงวันที่ 15 นะครับ ถึงวันที่ 16 นะครับในงานนี้นะครับมาได้เลยนะครับเราเปิดตัว SONTECO ครับเราเปิดตัวที่นี่โดยซีรีส์ใหม่นะครับทั้ง Gemini แล้วก็ Ariel นะครับก็รับส่วนลดไปเลย 30% นะครับผมรวมถึงซื้อใบที่2เนี่ยเรามีส่วนลดให้อีก 10% โดยเฉพาะสินค้า character ครับเราลดสูงสุดถึง 40% นะครับแล้วก็ซื้อแล้วเนี่ยสามารถที่จะร่วมจับคูปองรับของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่ EmQuartier นะคะ ก็คือ Betrend นะคะร่วมมือกันกับทาง SONTECO นะคะ แล้วก็สินค้า character ที่เป็นกระติกน้ำนะคะ drinkware กว่า 60 แบรนด์นะคะ แล้วต้องบอกว่าที่สำคัญมากที่สุดก็คือใครเป็นสาวกของ Sanrio ค่ะ ก็คือต้องมาที่นี่เพราะว่าเปิดตัวเป็นที่แรกนะคะ ต้องบอกว่าพิเศษสุดจริงๆค่ะ ไม่มีที่อื่นเลยนะคะ ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆทางอินไลน์เนี่ยมาติดต่อทาง Betrend เรามองเห็นว่าเป็น opportunity ที่ดีในการที่จะร่วมเปิดเหมือนกับตลาดที่เป็นเหมือนพวกtumbler ต่างๆ ซึ่งถามว่าตอนนี้เป็นกระแสมากๆ เพราะว่ามันเป็นการรักโลกนะก็คือเหมือนกับเป็น sustainable นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราไม่ควรใช้พลาสติกหรือแก้วแบบโดยสิ้นเปลืองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาใช้เรามองเห็นว่าทางบริษัทเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่ดี แล้วก็ตอบโจทย์สินค้ากับผู้บริโภคได้แบบดีมากๆคือถ้าถามว่ามีทั้งหมด SONTECO กี่เฉดสี ต้องบอกว่านับไม่ถูก เพราะว่าเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายผู้หญิงหรือว่าจะยูนิเซ็กก็ตาม คือผมเชื่อว่ามันมีทุกสีให้ทุกคนสามารถที่จะเลือกซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นสีพาสเทล สีออกแบบเหมือนแบบสีดำหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบแมนๆหน่อยนะคะมีได้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยของเด็กก็มีซึ่งผู้ปกครองเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบ food grade นะคะ ถ้าเราไปซื้อแบบบางที่อาจจะแบบไม่มั่นใจแต่ว่าทางบริษัทอินไลน์เนี่ยเขามีโรงงานแล้วก็สามารถพูดได้อยู่แล้วว่าของเขามีคุณภาพและเป็น food grade ฉะนั้นลูกเราหรือว่าเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะซื้อแล้วก็ไปใช้ที่โรงเรียนได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะ สามารถติดตาม SONTECO นะคะอย่างที่ทางคุณนักเรียนนะคะ ได้น่าจะหลากหลายช่องทางเลยค่ะแต่ขอฝากช่องทางที่ Betrend นะคะ มีทุกสาขาค่ะทั้งหมด 7 สาขานะคะ มีเดอะมอลล์นะคะ 5 สาขา แล้วก็เอ็มโพเรียมแล้วก็พารากอนค่ะ สามารถซื้อได้ทั้งแผนก Betrend แล้วก็แผนก Kids Planet ด้วยค่ะที่เราจะไปลงขายค่ะจากตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ที่คุณนัทบอก 16 ค่ะ
วันที่ 16 ครับ
อยู่ที่บริเวณตึก A นะคะ เรียกว่า A Space ที่ชั้น 3 ค่ะ ด้วยโปรโมชั่นที่พิเศษสุดๆนะคะ ที่คุณนัทเขาแจ้งไปแล้วนะคะ มีทั้ง 30 แล้วก็ 40 แล้วก็มีเกมกาชาปองให้เล่นด้วย ที่สำคัญอยากให้ลูกๆ หรือว่าเราซื้อไปแล้วไปอวดใครได้ก่อนเป็นคอนเทนต์นะคะ ก็คือสินค้าที่เป็น character ของ Sanrio ค่ะ ก็คือสามารถจะมานำเทรนด์ก่อนใครได้ที่นี่เลยนะคะ